สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฝนในชั่วโมงวิชาภาษาไทยค่ะ เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของภาษาถิ่นเหนือค่ะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนบอกความหมายของภาษาถิ่นเหนือได้นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนแปลประโยคภาษาถิ่นเหนือได้ถูกต้องค่ะ และข้อที่สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูฝนก็มีตัวอย่างนะคะ การใช้ภาษาถิ่นเหนือในละครเรื่องกิ่นกาสลองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้ดูตัวอย่างละครกิ่นกาสลองนะคะ ที่มีการใช้ภาษาถิ่นเหนือนะคะ เมื่อเราดูตัวอย่างละครจบแล้วนะคะ เราก็มาสรุปนะคะ ตัวอย่างคำในภาษาถิ่นเหนือได้ทั้งหมดดังนี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ภาษาถิ่นเหนือจากละครกิ่นกาสลองกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักดอกกาสลองกันนะคะ กาสลองแปลว่าดอกปีบนะคะ ที่มีลักษณะสีขาว กลิ่นหอมนะคะ มีลักษณะตามรูปภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ภาษาถิ่นเหนือที่อยู่ในละครดอกกิ่นกาสลองกันนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ซ้องปีบ แปลว่าดอกปีบที่นำมาประดับผมนะคะ คำที่สองนะคะ สับปะหรี่ แปลว่ากลับกรอกค่ะ สาม ขี้สวก แปลว่าดุมากนะคะ สี่ ปุตซิแลน แปลว่าคนโง่ ห้า ลวกเหงา แปลว่าฉลาดมากนะคะ ก้าย แปลว่าเบื่อ ซึ่งตึง แปลว่าซื่อบื้อค่ะ สลิดดก แปลว่าดัดจริต ลู่ แปลว่าแย่ง หัน แปลว่าเห็น ยะผ้าปุด แปลว่าทำผ้าขาด ฮื้อ แปลว่าให้ ท่า แปลว่าคอย พ่อ แปลว่ามอง ดู แต่ แปลว่าจริง ป้อจาย แปลว่าผู้ชาย บ่อ แปลว่าไม่ ยะ แปลว่าทำ ขี้จุ แปลว่าโกหก ไข่หัน แปลว่า อยากเห็น อยากดู อยากมอง โตย แปลว่าด้วย จะอั้น แปลว่าอย่างนั้น จะไปพั่ง แปลว่าอย่ารีบ จะใด แปลว่าอย่างไร วันศีล แปลว่าวันพระ ใจ๋ขึ้น แปลว่าอารมณ์เสีย โขด แปลว่าโกรธ เอาแต่ใจตั๋วเก่า แปลว่าเอาแต่ใจ อะหยัง แปลว่าอะไร เฮือน แปลว่าบ้าน โฮงยา แปลว่าโรงพยาบาล ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างละครและก็ตัวอย่างคำในภาษาถิ่นเหนือนะคะ วันนี้นะคะครูก็ไม่ได้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกฟังแล้วก็ฝึกออกเสียงภาษาถิ่นเหนือนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูฝนก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ